นะลุงตัวแสบอายุห้าสิบปี ติดบัตรพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี แล้วก็อ้างว่า อ้างว่าเมีย นะครับท้องสี่เดือนติดอยู่ใต้ตึกสตงตึกถล่มแผ่นดินไหว แล้วก็เห็นได้ข่าวมีการรับบริจาคเงินทองอะไรเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นข่าวดังฮะ เป็นข่าวดังนะครับซ้ำเติม คนอื่นเขา นะครับเป็นลุงอายุมากแล้วสิ้นคิด นะไปเอาบัตรพนักงานใครมาไม่รู้พนักงานห้าง เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไปเอาบัตรเข้ามานะครับแล้วก็มาประกาศบอกเนี่ยเมียอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ปีเนี่ย ติดอยู่ใต้ ตึกที่ถล่ม นะครับเมียท้องสี่เดือนครับไปเรียกร้องความสนใจคนสนใจคนก็เอาเงินมาบริจาคกัน ไอ้คดีแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นลักษณะเป็นการหลอกลวงประชาชนนะฮะ แล้วถ้าเกิดไปแจ้งตำรวจด้วยก็เรียกว่าแจ้งความเท็จนะครับก็จะมีโทษนะฮะแจ้งความเท็จ ถ้าแจ้งความเท็จเกี่ยวกับเรื่องความผิดอาญา นะก็สองปีถ้าแจ้งความเท็จธรรมดาก็หกเดือนก็แล้วแต่ตำรวจเขาพิจารณาอาจจะโดนทั้งแจ้งความเท็จอาจจะโดนทั้งฉ้อโกงถ้ามีลักษณะเป่าประกาศผ่านนักข่าวหลายช่องเลยนะครับ นะครับอันนั้นก็อาจจะกลายเป็น ฉ้อโกงประชาชน จำคุกไม่นานห้าปี นะครับแล้วก็เอาบัตรเข้ามาใช้เนี่ยนะครับเอาบัตรของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเนี่ย เอาไปอ้างว่าเป็นเมียตัวเอง นะครับอันนั้นก็จะโดนข้อหา นะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจำคุกอีกสองปีมาตราสามสองแปด แล้วก็โดนหลายดอกนะฮะทั้งสามสองแปด สามสี่หนึ่ง สามสี่สาม หนึ่งสามเจ็ดอ่าอะไรต่างๆหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามอะไรต่างๆก็แม่งเยอะแยะ นะติดคุกติดตารางไปได้คนพวกนี้ นะเป็นคนที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะอย่าไปเอ่ยชื่อมัน เดี๋ยวมันดังบางคนก็บอกว่าไอ้ลุงคนนี้ลุงเกือบรวย แต่ไม่รวยซวยซะก่อนถ้าไปให้การกับตำรวจยืนยันว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียตัวเองอีกแม่งก็โดนแจ้งความเท็จอีก นะครับนะ นะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกนะครับว่าถึงถึงหนูจะไม่สวยแต่หนูก็เลือก นะครับนะนะถึงหนูจะไม่สวยแต่หนูก็เลือกก็คือไม่เอาอย่างลุงเนี่ยแหละ หน้าตาก็อัปลักษณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะครับลูกสาวคุณลุงเนี่ยก็ออกมาแล้วบอก เจ็ดแปด ปีไม่เคยเจอพ่อ พ่อสร้างเรื่องสร้างราวไว้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังวิกฤต คนกำลังจะ เขากำลังค้นหาผู้เสียชีวิต นะดันไปแจ้งความเท็จดันไปหลอกลวงประชาชนให้สัมภาษณ์นักข่าวคนแบบนี้เขาเรียกซ้ำเติมสถานการณ์ ควรจะเอาติดคุกติดตารางให้เข็ดนะคนนี้นะ นะครับทำเป็นเรื่องตลกไปเรี่ยรายเงินนะฮะ นะครับเดี๋ยวเขาก็ดำเนินคดีแล้วไปแจ้งความแล้วนะ นะไม่ไหวนะคนแบบนี้นะ สังคมเราไม่รู้ทำไมยังมีคนแบบนี้พี่น้องประชาชนพอเห็นการกระทำในลักษณะหลอกลวงประชาชนมิจฉาชีพแจ้งตำรวจจับนะฮะ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะคนสมัยนี้เป็นคนผู้ร้ายปากแข็งต้องมีคลิปมีกล้องวงจรปิดมีพยานหลักฐานชัดเจนมันถึงจะยอมรับ นะคนยุคนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่ผู้ร้ายปากแข็งนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดราม่านะฮะ อืมอืมนะครับ นะเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องดราม่าระหว่างทนายเก่งกับเอมิลาอะไรนะ ช่องโหนกระแสอะไรผมไม่ได้ดูนะเห็นดูข่าวบอกให้บ้านแล้วไม่ให้ นะครับนะก็มันก็ว่าเป็นทรัพย์สินเขาไว้ นะครับนะก็สัญญาว่าจะให้ นะครับแต่เขาไม่ให้ก็เรื่องของเขาไปก็จบลาไปมั้ง นะครับอืมก็ว่ากันไปนะ นะครับในโลกแห่งการทำธุรกิจเนี่ย นะครับระหว่างเอมิลาหรือทนายเก่งอะไรต่างเนี่ยถ้ามันมีสัญญากันชัด มันก็ตามนั้น นะครับแต่ถ้าไม่มีสัญญาเนี่ยไปทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยปัญหามันก็เยอะซึ่งผมก็ไม่ทราบ นะระหว่างเอมิลากับทนายเก่งนี่เขามีเรื่องอะไรกันนะฮะ ไม่ได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปการทำธุรกิจมันต้องมีข้อตกลงมีสัญญากันให้ชัด ใครลงทุนด้วยเงินใครเป็นคนขายของใครไลฟ์สด ผลประโยชน์แบ่งกันยังไงแบ่งจากยอดขายหรือแบ่งจากยอดกำไรเขียนให้ชัด นะครับจะเลิกจะลากันต้องทำยังไง การมาทำธุรกิจด้วยกันจะถือว่าเป็น ลูกจ้างนายจ้างหรือจะเป็นผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างหรือจะเป็นหุ้นส่วน ความหมายทางกฎหมายนี่มันไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับกรณีของเอมิลากับทนายเก่งเนี่ย เรานะผมผมไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นไงแต่ผมอยากจะให้ความรู้นะการที่คนสองคนมาทำธุรกิจร่วมกันสมมุติอีกคนหนึ่งมีเงิน อีกคนมีความรู้ความสามารถ นะถ้าอยากจะเป็นหุ้นส่วนเนี่ยหนึ่งต้องมีการกระทำร่วมกันสองคนขึ้นไปสอง มีการเอาเงิน มาลงทุนสามมีการเอาแรงงานมาลง นะสี่มีการตกลงเรื่องกำไรห้ามีการตกลงเรื่องขาดทุนถ้ามันมีครบแบบนี้เขาเรียกว่าหุ้นส่วน นะครับนะเขาเรียกว่าหุ้นส่วนไม่จดทะเบียนนะหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะตกลงทำหุ้นส่วนกันเวลาจะเลิกจะลาก็ต้องชำระบัญชีกันก่อนถึงจะแบ่งกำไรขาดทุนกันได้อันนี้เรียกว่าหุ้นส่วน แต่ถ้าเกิดเรามีเงิน เราเห็นว่าเอมิลาเนี่ยไปออกโหนกระแสแล้วดังน่าจะเรียกยอดวิวยอดไลค์ได้นะครับชั่วคราว ถ้าแบบนี้มันก็ต้องเป็นลักษณะว่าเออจ้างเข้ามานะจ่ายค่าจ้างยังไงผลตอบแทนยังไงไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่านายจ้างลูกจ้างก็ได้ นายจ้างลูกจ้างหมายถึงต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายอะไรต่างๆเขาแน่แน่ชัดกำไรขาดทุนก็ต้องจ่ายเรียกว่านายจ้าง แต่ถ้าจ้างทำของอ่ะก็อ่ะว่าจ้างให้เขามาไลฟ์สด ได้เท่าไหร่แบ่งกันอันนี้นะจะมาทำงานไม่มาทำงานก็ได้อันนี้ก็เรียกว่าจ้างทำของมีผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้าง ดังนั้นนิติกรรมสัญญาในแต่ละประเภทมันไม่เหมือนกันภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเอกเทศสัญญา เอกเทศสัญญาหมายถึงนะสัญญาที่กฎหมายแพ่งตั้งชื่อไว้ นะเช่นสัญญาจ้างทำของสัญญาจ้างแรงงาน นะครับอย่างเงี้ยสัญญาหุ้นส่วนบริษัทเพราะนั้นความหมายไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นใครเป็น เอฟ ซี พี่เดเวลาฟังฟังพี่เดแล้วจะทำธุรกิจการค้านะก็โทรศัพท์มาถามจะได้ให้ความรู้ว่าเอา นะเราสองคนจะมาทำธุรกิจด้วยกันเอาจะเป็นแบบหุ้นส่วน หรือจะเป็นแบบ ผู้ว่าจ้าง หรือจะเป็นแบบนายจ้างลูกจ้างมันมีได้หลายแบบแล้วผลทางกฎหมายมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นลูกจ้างไม่ต้องไปรับผิดกำไรขาดทุนกูไม่เกี่ยว นะถึงสิ้นเดือนนะตามที่ตกลงเองต้องจ่ายทำงานไม่ทำงานก็ต้องจ่าย นะเพียงแต่ว่าลูกจ้างต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายจ้างอันนี้หัวใจของสัญญาจ้างแรงงานตามพรบคุ้มครองแรงงานสองห้าสี่หนึ่ง นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเห็นในคดีเอมิลากับทนายเก่งดังแล้วกันแต่พี่เดไม่ได้ติดตามไม่มีเวลางานแม่งยุ่งทั้งวันวันนี้โอ้โหสารพัดเรื่องราว นะหลายหลายเรื่องหลายราววันนี้นะครับต้องทำคดีทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไม่มีเวลามานั่งสนใจ นะ ชัดเจนนะ นะครับนายจ้างลูกจ้างก็ชัดเจนรับ รับลูกจ้างรับค่าจ้างไปความเสี่ยงนายจ้างรับไปกำไรขาดทุนนายจ้างรับไปจ้างทำของผู้ว่าจ้างก็สั่งงานให้ผู้รับจ้างทำไป นะครับเกิดความเสียหายผู้รับจ้างรับชอบเองเหมือนก็ว่าจ้างก่อสร้างอะไรพวกนี้เข้าใจไหม นะครับนะผู้ว่าจ้างแม่งไม่ต้องรับผิดอะไรอันนี้คือลักษณะ ของนิติกรรมสัญญาเข้าใจนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่านะฮะ นะให้ความรู้ทุกวัน นะครับเรื่องเอมิลานะ ต่อไปครับคอนโดครับ นะคอนโดประเภทคอนโดแบบสูงๆนะ นะครับอ่าคอนโดสูงๆตอนนี้ก็เตรียมตัวเจ๊ง นะวันนี้มีประมาณ สี่ห้า รายที่โทรหาผม และที่มาหาผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ลูกค้าประจำก็มาบอกว่าเนี่ยเขาก็เตรียมย้าย ย้ายบ้านย้ายอะไรจากคอนโดขนไปอยู่ที่อื่นโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นตึกคอนโดที่สูงๆเนี่ยในกรุงเทพตามสี่มุมเมืองเนี่ย ตอนนี้ย้ายหนีกันหมดแล้วไม่มีใครกล้าอยู่ นะครับเพราะอะไรกลัวตาย ทุกคนกลัวตายไม่มั่นใจในการอยู่อาคารสูงครับหนีหมดแล้วครับ ไอ้พวกที่เหลืออยู่นี่เหลือแต่พวกที่ว่ากูไม่รู้จะไปไหนถ้ามีทางไปไหนไม่มีใครอยู่คอนโดแล้วตอนนี้แม่งหนีหมด นะรัฐบาลส่วนราชการก็บอกเอ้ยอย่า อย่า อย่าตื่นตูม ไม่มีอะไรหรอกอย่าอุปทานหมู่ความจริงไม่มีอะไรหรอกคอนโดน่าอยู่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชาวบ้านบอกมึงก็อยู่ไปสิกูไม่อยู่แล้วครับ พรรคพวกรุ่นน้องรุ่นอะไรต่างๆผมวันนี้สี่ห้ารายบอกไม่อยู่แล้วครับพี่เด อาจารย์เดผมไม่อยู่แล้วครับแม่งเสี่ยงรอยร้าวบ้างแตกมากแตกน้อยเหล็กโผล่ไม่โผล่เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับเอ่อไม่มีใครอยู่แล้วครับ นะครับไฟเฟยสั่นหนีหมดนะใครแม่งจะมาเสี่ยง นะครับก็เหลือแต่เนี่ยนายกก็เสี่ยงไปผู้ว่ากทมก็เสี่ยงไปรัฐมนตรีก็เสี่ยงไปใครอยากอยู่ก็อยู่ไปส่วนใหญ่ไม่ไหวแล้วครับวันนี้แม่งทั้งวันดูข่าวครับ ศาลอาญาก็มีคนไปไงแตกตื่นอ่าลงมาจากศาล นะศาลอะไรรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการธนาคารอาคารสงเคราะห์อะไรต่างโอ้ยข่าวเยอะแยะมากมายวันนี้เป็นไง คนแตกตื่นหมดเกิดความกลัว นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยบอกว่าอะไรไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรอย่าตื่นตูม นะครับ ชาวบ้านบอกเองก็อยู่ไปไม่ตื่นตูมไม่มีใครอยู่หรอกครับผมถามเนี่ยคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยฟังรายการผมเนี่ยโทรหาเยอะแยะดึกดึกดื่นดื่นเลยพี่เดเอาไงอาจารย์ผมไม่อยู่แล้วบางคนเป็นวิศวกรนะ ไปเช่าเนี่ยคอนโดเนี่ยชั้นที่สี่สิบเอ็ดนะ นะโทรมาเนี่ยอาจารย์คะหนูเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะหนูฟังแล้วหนูเชื่ออาจารย์เลยแม่งล้าวแล้ว และหนูเรียนจบอะไรจบวิศวะค่าเช่าเดือนละหมื่นกว่าโอ้กูไม่อยู่แล้วหนีหมดอ่ะ เพราะอะไรมันมันมีความเสี่ยงและตอนนี้ผมได้ข่าวมาจากพวกเจ้าของคอนโดเขาบอกแม่งเจ๊งหมด ตอนนี้ขายไม่ออกไม่มีใครเอาแล้วพวกคอนโดแรงต่างโรงแรมสูงๆอะไรแม่งก็ล้างเจ๊ง นะครับก็รีสอร์ทอาจจะพออยู่ได้ตอนนี้ก็ นะต้องยอมรับความจริงนะครับทั้งห้างแม่งก็เจ๊งหมด คอนโดก็เจ๊งโรงแรมอะไรสูงๆแม่งไม่มีใครไปแล้วห้างเออไม่เดินหรอกเดินไปเดินมาก็ไม่รู้แม่งจะเป็นไงเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ คือคนเราเนี่ยนะมันคือตอนนี้เขาหวาดผวาหวาดกลัว เจ้าหน้าที่ของรัฐบอกไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรก็คุณก็อยู่ไปสิพวกคุณเองยังไม่อยู่คอนโดเลยพวกรัฐมนตรีอ่ะ ถามนะเองไปอยู่คอนโดมาชั้นสักสี่สิบห้าอะไรเงี้ย นะครับมันคนมันหวาดกลัว นะครับเพราะตอนนี้คนแม่งหมดความเชื่อมั่นแล้วนะเศรษฐกิจทรุดคอนโดนี่ราคาตกร่วง นะผมก็มีคอนโดแม่ก็ขายไม่ออกยังไงไงแม่ก็ขายไม่ออกก็ซื้อมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ไปอย่างนั้นแหละ ไอหมาขี้แล้วกัน นะครับลำบากครับธุรกิจคอนโดตายใครอยากจะยกเลิกสัญญาใครจากอะไรต่างก็ปรึกษาทนายใกล้บ้านท่าน